โอ้โห เปิดมาเป็นภาษา เอ่อ ที่โหดมากเลยนะเนี่ย เอา English มาสิ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าก็คนน่าจะเห็นชื่อเกมกันแล้ว ผมอ่านไม่ออกนะฮะ เอาเอ่อ quality มันมันกระตุกขนาดนี้ก็คงจะต้องเป็น low แล้วแหละฮะ VSync เปิด volume อ่ะตามนั้นเฮ้ยมีภาษาไทยด้วยเหรอเนี่ย Sync แนวตั้ง <laughs> Sync แนวตั้งเฉย แปลภาษาแบบ Google แปลภาษาจริงๆด้วย เอาเอ่อหน้าต่างเต็มจอความไวเมาส์ไวกว่านี้นิดนึง มุมมอง Fish Eye มุมมองปลาเหรอ Camera Shake อ่ะขอปิดไปหน่อยแล้วกันนะครับ กดอันนี้คือ Control กดวิ่งกด E กดกด Q ออก Light up Light down คืออะไร เปิดไฟขึ้นไฟลงเหรอ กดแต่มันกดวิ่งได้ครับบันบันเทิงตรงนี้แหละ ยืนยัน โอเค ผมไม่รู้ว่ามันจะลื่นให้หรือยังนะ โอเค เดี๋ยวลองไปเล่นกันเลยฮะ ปรับให้มองเห็นเบาๆ มองเห็นสุดๆไปเลย นี่ เกมมีภาษาไทย แต่ว่ามันเป็นการแปลแบบ Google แปลภาษานะ เพราะฉะนั้นอย่าในเรื่อง อีกอย่างนึงมันเป็น demo ใครสนใจก็ลองไปเล่นใน description ได้นะครับ อันนี้ฉันเป็นบล็อกเกอร์เรื่องลี้ลับหนึ่งสัปดาห์ก่อนฉันเช่าห้องนี้ในตึกผีดังของที่นี่ หวังว่าจะถ่ายภาพที่แปลกๆ ก็คือหวังว่าจะไปถ่ายภาพผี แต่ผมว่าเกมนี้มันน่าจะเต็มไปด้วย jump scare แน่นอน เดาๆไว้นะ มันเริ่มอีกแล้ว คราวนี้ต้องบันทึกให้ได้ วิโอ้โห ดูภาพสิ นี่ปรับ low แล้วเนี่ย เก็บกล้อง เอ้า โอ้โห เมาส์ไวไปนะ <laughs> หมวกคุณภาพนี่มันตั้งได้แค่นี้นะครับ เออ ก็อยากให้มันตั้งได้มากกว่านี้เหมือนกัน อืม ปฏิสัมพันธ์ <laughs> อ๋อมุมมอง Fish Eye คือมันมันเป็นมุมมองแบบ เหมือนมันเป็นมุมมองกล้องแบบ หรือเปล่า ใช่ไหม เดี๋ยวลองปิดก่อน เออ อย่างนี้สบายตากว่า โอ้โห วิ่งก็ไม่ได้แบบ เร็วอะไร วิ่งแต่คือ แหม โอ้โห มันสแกนจากของจริงไปเลยเนี่ย เสียงมาจากชั้นบน อ๋อ มันคือปิดปิดไฟนี่เอง กด F อะ หม้อของหม้อข้าว บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็มา เสียงมันมาจากชั้นบน ฉันต้องไปตามหา Holy shit ไม่รู้ว่าตรงไหนน่ากลัวไปก่อนอะ ห้องน้ำเหรอเนี่ย คงไม่มีแบตใช่ไหม เอ้า เฮ้ย ทำอะไรอะ เดี๋ยว นั่น อันนี้คือคืออะไรครับ เอ่อ ฮัลโหล interact อ๋อ ต้องกด Q เอ้าทำไมกด Q มันเป็นการตั้งค่าล่ะ เออ อะไรเนี่ย <laughs> งงไปหมด แล้ว ออกไงเนี่ย ฮัลโหล อะไรอ่ะ อยู่ๆก็นั่ง <laughs> นั่งอยู่ตรงนี้เฉยเลย ออกไม่ได้ด้วย เปิดไฟฉายไม่ได้ กดได้แค่ ออก ออกมาหน้านี้เฉย อะไรวะเนี่ย ออกไปโถเอ้ยต้องไปหน้าหลักอะ มันค้าง ดำเนินการต่อคงไม่ได้ว่า ไปเริ่มตรงที่นั่งนะ โอเค โถเอ้ย เปิดมาก็นั่ง <laughs> นั่งขี้เลย เฮ้ย ขออภัยสำหรับคนที่กำลังกินข้าวนะ โทษที แต่ไม่น่าทัน โอเค ไอห้องน้ำไปแล้วนะ ไม่ไปแล้ว ไปตรงไหนดีกว่า เปิดได้เปล่า หรือมันมีอะไรห้องนี้ นั่งได้เฉยเลย ไม่เห็นขาตัวเราด้วย อันนี้น่าจะเป็นห้องสร้างมาไว้เฉยนะ อันนี้คือห้องเราเอาปิดไว้ก่อน เราคงไม่ลืมห้องตัวเองหรอก เดี๋ยวก็ภาษาไทยก็ภาษาอังกฤษภาษาจีน ไปหมดแล้ว เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมจะกดอะไรนะ เออมุมมองฟิตไอสรุปมันมันไม่ปิดให้เนี่ย ไม่ใช่มันเถอะ มันคงเป็นสไตล์เขา แต่ถ้าฟังจากที่ตัวเอกพูด ก็คือถ่ายไม่ค่อยได้เลยเหรอ อันไหนไม่ให้ลงด้วย โอเค โอเค Invisible Wall กำแพงล่องหน สวัสดี Holy shit มันขึ้นไปบนได้อีกอะแต่ไม่รู้ว่าบนไหนนะ แต่น่าจะบนนี้แหละ เฮ้ย เปิดไม่ได้ อันในห้องน้ำ โอ้ อันนี้ไม่เป็นรองเท้าไหมดีดีดี ไม่รู้ดียังไง เฮ้ย ไอจังหวะที่แบบวิ่งตัดตัดหน้าประตูต้องมาแล้ว อันนี้ไม่กล้ากดปฏิสัมพันธ์ละ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปนั่งอีก เฮ้ย ตอนแรกมันหันไปทางเราไม่ใช่เหรอ ชิบหายแล้ว แต่ผมเห็นหน้าปกมันเป็นเอ่อเหมือนอาม่าอะไรทุกอย่างนะครับ ค่อนข้างหลอนอยู่ทีเดียว โอเค อันนี้น่าจะห้องสุดท้าย มีธูปอยู่ด้วยห้องนี้แหละห้องแห่งความลับ บอกเลยว่ามีประเด็น สี่ศูนย์เจ็ด อะไรเจมส์บอนด์เหรอ พยักร้ายสายหน้า มีหุ่นรองเสื้อด้วยใครมันเอามาวางไว้ตรงนี้เนี่ย ไม่เห็นได้เลย เฮ้ย โอ้ หวัดดีห้องใครไม่รู้ขอเข้ามาหน่อยนะ เฮ้ย อือหือ มีแบบปิดตาไว้ด้วย ไหนดูสิ ว่าแต่นี่มันอะไรเนี่ย ทำไมมันระยงระยางมาที่ตู้นี้ มันเป็นตู้ที่มีอะไรหรือเปล่า อันนี้คือแบบผมกดวิ่งตลอดเลยเนี่ย อืม ไอ้ลูกแก้วนี่เอง เสียงได้ไปจากห้องนี้ แน่นอนอ่ะ อืม เฮ้ย ใครอ่ะ ใครกำลังเดินมา อย่างนี้ก็ต้องออกไปดูสักหน่อยนะฮะ เฮ้ย เราออกไปดูเองด้วยสวัสดี เฮ้ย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  ไหนอยู่ห้องไหน เฮ้ย ทำไมนี่มันมา อืม หรือว่าเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างเข้าไปแล้ว เข้าไปไหนอะ พูดซะกำกวมเชียว มีหนูด้วย อิว ออกดีกว่า ไม่อยู่ละ ถ่ายเสร็จแล้วค่อยออกไป ถ่ายอะไรอะเพื่อน ฮะ ถ่ายอะไร มันมีอะไรให้ถ่ายเนี่ย หึ อ๋อ เอาไปเปิดไฟได้ โอ้โห สุดยอดเลยฮะ นั่นเสียงอะไร มาจากห้องเดิมปะ หึ ทำไมนี่มันสว่างสว่าง โว้ว what the hell อ๋อ หนู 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 แหม อ๋อ เป็นเพราะหนูนี่เอง โอเค รู้ละ เป็นหนูหรือเปล่า ใช่ น่าจะเป็นหนูที่ทำ แต่ถ้าถามว่าเมื่อกี้นี่คือหนูหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็น่าจะ น่าจะแปลกใจ <laughs> อุ้ย ห้องประตูเปิดแล้ว เย้ ได้เวลาออกแล้วทุกคน กลับไปนอนดีกว่า เออ อาจจะเป็นแค่หนูก็ได้แหม คิดมาก ตู้ลมได้ยังไงเกือบโดนฉันแล้วอ่ะ <laughs> เอ้า นั่งไม่ได้เหรอเนี่ย โห เหลือเชื่อ โถเอ้ย นี่มันอพาร์ตเมนต์บ้าอะไรเนี่ย ลงไปนอนดีกว่า ชั้นไหนวะลืม น่าชั้นนี้แหละมั้ง ห้องเรา เออ ทำไมมัน มันถึงเปิดห้องนี้ได้ ไม่เข้าใจ ปฏิสัมพันธ์ ทำได้หมดทุกอย่าง ถ้าเป็นห้องตัวเอง ก็ถือว่าถูกแล้วนะครับ ถูกแล้ว แต่ว่า ถือเข้าห้องคนอื่นโดยวิ- วิสาสะนี่มันยังไง วางกล้อง เดี๋ยวนะ ขอสำรวจ ในห้องเรานี่ยังไม่ได้สำรวจเลยเนี่ย นี่ เปิดไฟค้างไว้ด้วย ฮ่าฮ่า คุณผู้ชมครับ ตอนนี้คือที่ผมเล่นอยู่เนี่ย <laughs> เอฟ พี เอส นี่มันร่วงไปสี่สิบเลยนะเนี่ย ท้องจู่ๆก็ปวดมาก ไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า อ๋อ มีไฟฉายติดตัวอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นแบบ เอ่อ ห้องน้ำ ห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันอะไรอย่างงี้เหรอ โอ้โห อ่ะเปิดไว้เผื่อมีตัวอะไรเข้าห้องจะได้ happy ending เอ้ามีปิดให้เองอัตโนมัติด้วยนะได้ยินเสียงอยู่ อุ๊ยหืม โอ้แล้วคือแบบไม่มีประตูอะไรเลยเรียนเนี่ยนะ อันนี้เหมือนนั่งนั่งรอผี เปิดไฟไม่ได้ น่าเป็นช่วง cutscene กล้องมันหมุนแบบ อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงประตูลั่นอย่างนั้นเหรอ ยังหมุนกล้องนี่อิสระนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าตัวเอกมันจะ เสร็จเมื่อไหร่ฮะ ใครเคาะอะไรโหกำลัง ถ่ายอยู่เนี่ย หนูอีกแล้วเหรอหนูเคาะประตูได้มั้งพี่ คิดในแง่ดีเหลือเกิน ฮะ อะไรอ๋อ ปฏิสัมพันธ์ เดี๋ยวนะอันนี้คือปิดไฟหรือ แยกไม่ออกช่างมันเถอะ เฮ้ยกลับห้องดีกว่า ห้องนี้ลืม อันนี้คือไปนอนเนาะเขียนไดอารี่เอา ยังต้องมาเขียนไดอารี่อีก นี่นาฬิกาอ๋อไดอารี่อยู่นี่ เก้ามีนาคมต้นตอของเศษลูกแก้วนั้นพบในห้อง สี่ศูนย์เจ็ด จริงๆด้วยแล้วก็มีลูกแก้วอยู่ที่นั่นด้วยล่ะและจู่ๆก็ดูเหมือนว่าจะเห็นร่างมนุษย์อยู่ตอนไหนวะ แต่เมื่อลองตรวจสอบดูวิดีโออีกครั้งก็ไม่พบสิ่งใดเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันเป็นไปได้มากว่าเสียงดังเกิดกล่าวเกิดจาก หนูไปสัมผัสอะไรบางอย่างนะ พอแล้ววันนี้พักก่อน นี่แหละคือสิ่งที่อยากได้ยินตั้งแต่เล่นเกมนี้มานะฮะก็คือพักผ่อนไปซะ แต่ตามหลักเกมผีมันไม่ค่อยจะให้เราเล่นตอนเช้าสักเท่าไหร่หรอก อืมนั่นฝนเหรอ <laughs> โอเค ลูกแก้วอีกแล้วเฮ้ย นี่เองแอบขโมยลูกแก้วมาปะเนี่ยทำไมลูกแก้วมาอยู่ที่ห้องเองได้เนี่ย เกิดอะไรขึ้นกล้อง เออแล้วตั้งกล้องเหมือนถ่ายตัวเองไว้ด้วยนะเนี่ย เปิดดูวิดีโอหน่อยไหม เผื่อจะมีอะไรเกิดขึ้น ทรงนี้ต้องเปิดวิดีโอแล้วแหละจริงนะ นี่ไง เอ้าอ๋อ ตัวเอกเป็นผู้ชายนะฮะ อุ้ย เฮ้ย ยายโอ้ ยายน่าจะเข้ามาถามว่า เอ็งเข้าห้องฉันไปทำไม อือหือ มองดูซะแบบ ผมเป็นคนเอาลูกแก้วมาเนี่ย โอ้อันนี้คือ เตียงดีๆมีให้นอนไม่นอนนะครับเป็น <laughs> ไปนอนใต้เตียง หายแล้ว โอ้โห มีมองกล้องด้วยสวัสดียาย อือ เอาแล้วอยู่ข้างหลังเองอะ แม่งเอ้ย ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่ หนีเร็ว เฮ้ย อะไรอะ ว้าย หน้าขาวมาแต่ไกลเชียว ยังไม่จบ เอ้า อ๋อก็คืออันนั้นก็คือเราต้องหนี เอ้า แล้วเราจะหนีไปไหนอะ คุณยายใจเย็นคุณยาย เปิดไม่ได้คุณยาย คุณยายอย่า คุณยายผมผมหนีเข้าห้องน้ำ คุณยายเข้าผมมามาดูผมเข้าห้องน้ำอย่างนี้ไม่ได้นะคุณยาย ไม่ใช่ว่าหลบผ่านนะจะบ้า โอ้โหเดี๋ยวนะผมจำได้ว่า <laughs> เคยติดบั๊กตรงนี้มาแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วคือมันกดออกไม่ได้ด้วย โอเคบันเทิงอะ เฮ้ยแต่กล้องมันหมุนมันหมุนอยู่อย่างนี้แสดงว่าน่าเป็น cinematic อยู่ น่าจะแบบ อุ๊ย ไม่เห็นเลย ไม่เห็นอะ อุ้ยปิดไฟด้วย โอ้ยคุณยายอย่าใจเย็นๆ แหมคุณยายก็ รีบร้อนเหลือเกินนะ เข้าห้องน้ำอยู่แท้ๆเลยเอ้า หาย หายไปไหนอะ เฮ้ยทำไมข้างบนมีเลือดเฮ้ย เออ โอ้ no ไม่ บ้าเอ้ย cutscene ยังมี dot อยู่ตรงกลางจออยู่เลย อุ้ยโอ้โห อืม จริงๆแล้วอพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่นี่คือแบบ อืม โอเค ข้อเสียส่วนตัวเล่นไม่ลื่นเลยแม้แต่ปรับภาพต่ำ <laughs> สงสัยต้องเล่นเป็นโหมด Windows ข้อเสียที่สองวิ่งช้ามากไม่ต้องวิ่งก็ได้เอาความเร็วปกติดีกว่า อย่างที่สามมันมันดูดึง ดึงเชิงเกิน อย่างที่สี่มันจะว่าไงดีบรรยากาศมันก็น่ากลัวนะแต่ มันเหมือนใช้ไม่คุ้มว่ะ <laughs> แต่แต่ไอจังหวะที่แบบมองมองกล้องแล้วมองแช่ไว้นานๆเนี่ยมันมันก็น่ากลัวดีอยู่หรอกแต่พอมันเจอบ่อยๆเข้ามันก็ยังไงอยู่นะ แล้วก็นั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้แต่ไอช่วงที่ ไอ ถ้าถามว่าช่วงที่น่ากลัวที่สุดคือช่วงไหนผมว่าน่าจะเป็นช่วง อ่าคุณยายไปไป อะไรไปนอนอยู่ในใต้เตียงแล้วมองไปที่กล้องเอออันนี้แบบน่ากลัวดี แต่อย่างที่สองคือตอนที่เราไปสำรวจห้องสี่ศูนย์เจ็ดแล้ว แบบมันเหมือนกับว่ามีคนเข้ามาแต่ว่าเราไม่เห็นเนี่ยเออคือสิ่งที่เราไม่รู้มากที่สุดมักมักจะเป็นสิ่งที่เรากลัวมากที่สุดนะครับ อืมแต่พอตัวเอกบอกว่าเออไม่น่าจะเป็นหนูก็ก็ก็ตามนั้นนะครับถึงแม้เราจะรู้อยู่แก่ใจว่าเอ่อตัวเกมมันอยากจะสื่อว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะมันมีต้นเหตุอยู่แล้วอยู่ดียายก็มานะครับน่าจะน่าจะมาแบบว่าเอ็งเข้าห้องฉันเหรออะไรประมาณนี้โอเคผมไม่พูดมากแล้วเอาเป็นว่าถ้าใครชอบเล่นเกมนี้หรือว่าใครชอบเกมนี้อยากไปเล่นต่อในตัวเต็มก็เชิญครับแต่ส่วนตัวผมก็มองว่ามันก็กลางๆอะนะไม่ได้แบบ น่าเล่นขนาดนั้น หลอนไหมก็หลอนอยู่แต่ว่าผมรู้สึกว่า ยังไม่พอยังไม่พอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันทำไมนะโอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ